สวัสดีค่ะแอดหวานค่ะ ก็ episode นี้นะคะแอดหวานจะเริ่มตอนที่ 1 ค่ะ ของเรื่อง The Mystic Nine นะคะเก้าสกุล ก็เรื่องนี้แอดหวานชอบมากๆเลยค่ะ อยากจะอัปโหลดไว้ฟังนะคะ ก็เริ่มตอนที่ 1 กันเลยค่ะ เป็นเสียงของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ซึ่งแอดรู้ว่าเขาคืออูเสียค่ะ แต่ว่าในเรื่องเขาไม่ได้บอกนะคะ ว่าเป็นเสียงของอูเสีย ก็ในตอนที่ผมยังเด็ก ผมคิดว่าคุณปู่นั้นเป็นคนที่ดูลึกลับเสมอ เขามักจะขังตัวเองอยู่ในห้องคนเดียว พลิกหน้ากระดาษของหนังสือเก่าๆ และสมุดบันทึกอยู่อย่างนั้น ครั้งหนึ่งที่เขาเริ่มทำ เขาจะอยู่กับมันนานมาก มีครั้งหนึ่งผมเข้าไปในห้องของเขา อยากรู้ว่าหนังสือและบันทึกเหล่านั้นมันเกี่ยวกับอะไร สมุดพวกนั้นเก่ามากๆ บันทึกช้างซา แต่ละหน้าล้วนเต็มไปด้วยความแปลกประหลาด และบทความที่กำกวม ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ หลังจากเสียงของความคิดของชายหนุ่มผู้เป็นหลานชายคนหนึ่งในเก้าสกุลจบลงนะคะ นี้ก็มีเรื่องค่ะ ก็จะเริ่มขึ้นมาเป็นการอ่านบันทึกนะคะ ที่ปู่ของเขาเขียนเอาไว้ค่ะ ภาพนะคะในซีรีส์ก็จะตัดไปยังอดีตค่ะ ก็จะมีเสียงของชายชราดังขึ้นขณะที่ภาพของอดีตกำลังดำเนินไป ในปี 1903 ผู้ชายชาวญี่ปุ่นนามว่าโอตานิโคซุย เข้ามาในแผ่นดินจีนในนามของผู้ดำเนินการศึกษาทางศาสนา และเริ่มนำหน่วยราชการลับเข้ามาในพื้นที่ที่มีการสำรวจทางภูมิศาสตร์ เมื่อพวกเขามาถึงฉางซา คณะเดินทางของพวกเขาได้แยกกัน และเขาได้ติดตามพ่อค้าชาวญี่ปุ่น ฮาโตยามะ นากาคาวะไป พวกเขาอยู่ด้านในเมืองที่เป็นภูเขา ซึ่งเป็นระยะทาง 160 กิโลเมตร จากทางเหนือของฉางซา เป็นเวลาเกือบจะ 3 เดือน เมื่อพวกเขาออกมา คณะเดินทางนั้นเหลือเพียงแค่ 6 คนเท่านั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฮาโตยามะ นากาคาวะ ได้หยุดงานสำรวจทั้งหมดและรีบร้อนกลับญี่ปุ่นไป ทำไมเขาถึงได้มาอยู่ในฉางซาเป็นเวลานานนัก ทำไมลูกน้องของเขาถึงได้รับบาดเจ็บหนัก มีอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านที่แสนจะธรรมดานั่น ไม่มีใครรู้ สัปดาห์ให้หลัง ฮาโตยามะได้ส่งรายงาน 16 แผ่นให้กับกระทรวงต่างประเทศ และสถาบันการค้านิชชั่นของญี่ปุ่น ในรายงานเขากล่าวถึงสิ่งที่ฝังอยู่ในใต้ภูเขา และนั่นคือสิ่งที่รู้จักกันในชื่อของรายงานของฮาโตยามะ จากนั้นภาพตัดมาที่ณสถานีรถไฟฉางซา ขณะที่นายสถานีกำลังนอนหลับอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงรถไฟสายหนึ่งดังขึ้นมา เสียงรถไฟนั่นดังเข้ามาใกล้สถานีเรื่อยๆ เขาจึงลุกขึ้นแล้วเดินจากห้องเพื่อไปดู เมื่อรถไฟหยุดลง เขาก็ตะโกนขึ้นมาว่า ไอ้หน้าไหนมันอยู่บนรถไฟนะ เดี๋ยวจะมีรถไฟมาจอดทีหลังอีกนะ เดี๋ยวก็ได้ชนกันหรอก ยังมีรางอยู่ด้านหน้านะ ขยับรถไฟไปด้านหน้าหน่อย แต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆตอบกลับ นายสถานีจึงเดินเข้าไปดูที่รถไฟ ไปดูใกล้ๆ เขาส่องไฟเพื่อดูหมายเลขของขบวน ซึ่งก็คือหมายเลข 076 จากนั้นนายสถานีพยายามดึงประตูช่องเก็บของ แต่ดึงไม่ออก แล้วเขาก็พบเลือดไหลออกมาจากช่องเป็นจำนวนมาก เขารีบเดินไปยังหัวขบวน แล้วพยายามเปิดประตูของคนขับ แต่ก็เปิดไม่ออกเช่นกัน เขาจึงใช้มือเช็ดหน้าต่างเพื่อดูข้างใน แต่แล้วเขากลับพบศพของชายคนหนึ่งที่นั่งดวงตาเบิกโพลงอยู่ นั่นทำให้เขาตกใจอย่างมาก และรีบวิ่งหนีไปทันที เช้าวันต่อมาได้มีหน่วยงานทหารเข้ามาตรวจสอบ หนึ่งในนั้นคือจางฉีซาน ขณะที่เขาเดินเข้ามา ลูกน้องของเขาก็ได้รายงานว่ารถไฟทหารขบวนนี้ไม่มีเครื่องหมายและรหัสครับ จู่ๆก็ปรากฏขึ้นมาเฉยๆ จากนั้นลูกน้องอีกคนก็นำตัวนายสถานีเข้ามา แล้วบอกว่าโฟเย่เขาคือกู่ชิงเฟิง เป็นคนเฝ้ายามเมื่อคืนนี้ครับ ลูกน้องของจางฉีซาน <laughs> ลูกน้องของจางฉีซาน ขอให้กูชิงเฟิง ช่วยเล่าเรื่องราวทั้งหมดตามความจริง เขาจึงบอกว่าเนื่องจากจะมีการจัดเตรียมสงคราม มักจะมีรถไฟทหารเข้ามาที่สถานีกระทันหันอยู่บ่อยๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ จางฉีซานจึงถามว่างั้นคงไม่ใช่ครั้งแรกที่มีศพติดอยู่ในรถสินะ ผมเข้าใจถูกไหม ลูกน้องของเขาจึงตอบว่าเวลาที่มีรถไฟทหารเข้ามาที่สถานี เขาจะเตือนยามก่อนนะครับ แต่รถไฟขบวนนี้ไม่มีบันทึกการเข้าจอดเลย จางชีซานจึงถามกู่ชิงเฟิงต่อว่ารถไฟเข้ามาจอดเวลาไหน เขาตอบว่าเมื่อคืนตอนที่ผมดูนาฬิกา ผมคิดว่ามันจวนจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ แล้วลูกน้องของจางฉีซานก็หันหน้าไปรายงานจางฉีซานว่า จากที่ตรวจสอบดูแล้ว นี่คือรถไฟทหาร 076 ครับ กลัวว่าคนที่อยู่ในรถไฟจะเป็น จางฉีซานรีบพูดขึ้นว่าเป็นชาวญี่ปุ่น จากนั้นเขาก็หันหน้าไปด้านหลัง แล้วรีบเดินไปตรวจสอบที่รถไฟทันที จางฉีซานเดินเข้ามาบริเวณหัวขบวน เมื่อเขาเห็นสัญลักษณ์ประจำชาติของญี่ปุ่น เขาก็เอามือเช็ดกระจกตรงบริเวณที่กูชิงเฟิงเคยเช็ดมาแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วก็ส่องดูศพที่นั่งอยู่ข้างใน ลูกน้องของเขาเดินตามมาแล้วบอกว่า โฟเยียรถไฟแบบนี้ส่วนใหญ่ผลิตทางตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นจะขับไปที่ตะวันตกเฉียงเหนือ และใช้โดยรัฐบาลจีนชาตินิยมครับ แล้วทุกๆอย่างถูกเปลี่ยนแปลงจากเดิม แต่รถไฟขบวนนี้มีสนิมเกาะ ดูเหมือนรถไฟคันนี้จะขับมาจากสถานีเล็กครับ เนื่องจากรถไฟทั้งขบวนถูกเชื่อมติดกันด้วยแผ่นโลหะ จางฉีซานจึงให้ลูกน้องนำเครื่องตัดเหล็กเข้ามาจัดการ ขณะที่เขากำลังจะเดินออกมาอีกด้าน กูชิงเฟิงก็เดินเข้ามาบอกกับเขาว่า ผู้การครับ นายสถานีไม่อนุญาตให้ผมเล่าเรื่องนี้ แต่ผมจะบอกว่ารถไฟขบวนนี้มันเป็นรถไฟผี สถานีรถไฟนี้ก็ไม่ใช่สถานีธรรมดาธรรมดา ตราบใดที่รถไฟเข้ามาจอดตอนเที่ยงคืน มันจะเต็มไปด้วยคนตายและไปยังนรก จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปใกล้ๆจางฉีซาน แล้วกระซิบว่า ปีศาจกำลังจะมาที่ฉางซาแล้ว หลังจากที่จางฉีซานได้ยินเขาก็สั่งให้ลูกน้องนำตัวกูชิงเฟิงออกไป เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เมื่อเหล่าทหารเปิดเหล็กที่เชื่อมตัวรถไฟออกได้ จางฉีซานก็ได้สั่งการให้ปิดทางเข้าออกทั้งหมดของฉางซา และห้ามไม่ให้มีรถไฟเข้ามาจอดในวันนี้อย่างเด็ดขาด จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปดูภายในขบวน ซึ่งภายในนั้นก็เต็มไปด้วยศพที่นอนคว่ำหน้าอยู่เป็นจำนวนมาก จางฉีซานได้สั่งให้ลูกน้องไปนำตัวปาเยี่ยหรือว่าฉีเถี่ยจุ้ยมาพบเขา แล้วเขาก็เดินเข้าไปในขบวนที่เป็นตู้นอน เขาเดินมาหยุดที่ศพหนึ่ง แล้วใช้มีดตวัดเสื้อของศพขึ้น เพื่อดูสัญลักษณ์บางอย่างที่หลังของศพ จากนั้นเขาก็เดินต่อ ท่านแปดหรือฉีเถี่ยจุ้ยได้เดินเข้ามาจนเจอจางฉีซานอยู่ที่ห้องหนึ่ง จางฉีซานจึงพูดขึ้นว่านิ้วโป้งเท้าโค้งงอ อาจจะเพราะใส่รองเท้าไม้มาเป็นเวลานาน ท่านแปดถามว่าคุณหมายถึงลักษณะพิเศษของคนญี่ปุ่นเหรอ จางฉีซานตอบว่าไม่ใช่ลักษณะที่จำเป็นอะไร แล้วเขาก็เดินนำท่านแปดไปทางข้างหน้าแล้วก็ชนเข้ากับสมุดบางอย่างจนตกลงมา ท่านแปดจึงรีบเข้ามาหยิบมันขึ้น จางฉีซานจึงดูรูปภาพในสมุดเหล่านั้นแล้วก็พูดว่า คนพวกนี้กำลังทำการทดลองลับๆอยู่ ท่านแปดถามว่าคุณจะบอกว่าพวกเขาทั้งหมดตายเพราะทำการทดลองอย่างนั้นหรือ ถ้ามันเกิดขึ้นคนที่ต้องประสบทุกข์ยากต่อไปคือประชาชนชาวช้างซานะ แล้วก็คนที่ตายพวกนี้น่ะอยู่ในรถตู้รถไฟ โลงศพของพวกเขาแค่ถูกขุดออกมาเท่านั้น คุณหมายถึงพวกเขาอยากจะใช้ถ้ำใต้ดินเพื่อทำการทดลองงั้นเหรอ จางฉีซานจึงตอบว่าลองเดินสำรวจกันก่อน แต่ก่อนจะไปท่านแปดได้บอกกับเขาว่า โฟเย่ตู้ต่อไปน่ะผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากตู้อื่นๆ ตามพื้นฐานในการทำสัญลักษณ์นั้น โลงศพพวกนี้เป็นโลงธรรมดาจากหลุมศพเดียวกัน ผมไม่รู้ว่าโฟเย่สังเกตไหม ขนาดของโลงศพพวกนี้มีลักษณะสำคัญเหมือนกัน ดังนั้นจึงน่าจะเป็นโลงศพของลูกน้องที่ถูกขุดออกมาด้วยกัน แล้วในตู้นี้ก็เป็นตู้นอนของรถไฟ แสดงว่าคนพวกนี้ถูกเคลื่อนย้ายและใช้ชีวิตอยู่ในตู้นี้ ตู้ที่คุณจะไปต่อไปคือตู้สุดท้ายของรถไฟ จางฉีซานจึงพูดว่า นายจะบอกว่าคนที่อยู่ในตู้นี้คือโลงศพของพวกลูกน้องสินะ พวกเขาทั้งหมดต่างกำลังปกป้องตู้รถไฟตู้สุดท้าย และคนที่อยู่ในตู้สุดท้ายนั้นคือหลุมศพของหัวหน้าใช่ไหม งั้นหลุมศพของหัวหน้าก็ถูกขังเอาไว้ ท่านแปดจึงตอบว่า หลุมฝังศพของหัวหน้าครับ แล้วทั้งสองคนก็เดินออกจากตู้นอนเพื่อมุ่งหน้าไปยังตู้ถัดไป แต่ก่อนไปลูกน้องของจางฉีซานก็ได้นำหน้ากากมาให้ทั้งสองคนสวมไว้เพื่อป้องกันอันตราย เมื่อพวกเขาทั้งสองมาถึงตู้รถไฟตู้สุดท้าย จางฉีซานได้ถอดหน้ากากออกและพูดขึ้นว่า ดูเหมือนพวกเขาจะต่อสู้กันในนี้ ท่านแปดเองก็รีบเอาหน้ากากออกและพูดว่า ในนี้เหรอ มันแปลกเกินไปนะครับ ตลอดทางที่เนี่ย คนตายทุกคนต่างก็คว่ำหน้าลง แปลกจริงๆ แล้วทั้งสองคนก็หันไปเห็นโลงศพหนึ่งตั้งอยู่ด้านหลัง ซึ่งมีโซ่กั้นทางเข้าเอาไว้ พวกเขาจึงเดินเข้าไปดูด้วยกัน จางฉีซานได้สังเกตเห็นป้ายชื่อบนโลงศพ จึงพูดว่าคำตอบอยู่ตรงนี้แล้ว หลังจากที่พวกเขาทำการสำรวจเสร็จแล้ว ท่านแปดถามขึ้นว่า โฝเยี่ย คุณคิดว่าเพราะใยแมงมุมพวกนี้มีพิษหรือเปล่า จางฉีซานตอบว่านี่ไม่ใช่ใยแมงมุมหรอก มันคือตัวอ่อนที่ฟักออกมาจากโลงศพ ท่านแปดถามต่อว่า งั้นแมลงพวกนี้ก็ไม่ใช่เหตุผลของการตายสินะ งั้นก็ยิ่งแปลกเลย แล้วพวกคนญี่ปุ่นที่เคลื่อนย้ายโลงศพ และพวกศพที่อยู่ในโลง ตำแหน่งการตายคล้ายๆกันเลยนะครับ พวกเขานอนคว่ำหน้ากันหมดเลย พูดได้ว่ารถไฟขบวนนี้เต็มไปด้วยคนตาย แล้วรถไฟมันแล่นมาได้ยังไงกัน จางฉีซานตอบว่าก่อนที่ชาวญี่ปุ่นพวกนี้จะตาย พวกเขาอาจจะหายใจในอากาศที่เป็นพิษเข้าไป ถึงแม้พวกเขาจะขึ้นรถไฟมา แต่เมื่อรถไฟมาจอดเทียบสถานี ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดีกับที่พวกเขาขาดใจตาย ท่านแปดถึงกับถอนหายใจหลังจากที่ได้ยินคำตอบของจางฉีซาน เขารู้สึกว่าข้อมูลที่ได้ตอนนี้ค่อนข้างมีจำกัด จางฉีซานจึงบอกว่าความลับที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ในโลงศพโลงใหญ่นั่น ท่านแปดจึงถามเขาว่าทำไมพวกเราถึงไม่เปิดโลงออกดูล่ะครับ จางฉีซานตอบว่านี่มันเป็นโลงศพแบบปิดตาย ไม่ใช่โลงศพที่ใครจะเปิดได้ง่ายๆ การปิดผนึกโลงศพด้วยโลหะเหลว และมีช่องเพียงแค่หนึ่งช่อง ถ้านายไปฝืนแงะฝาโลงออก แก๊สพิษก็จะถูกปล่อยออกมา ทางเดียวที่จะแก้ได้คือการสอดมือเข้าไป แล้วเปิดมันจากด้านในเท่านั้น คนธรรมดาไม่สามารถเปิดมันได้ เพื่อความปลอดภัย พวกเราต้องวางใจในทักษะของตระกูลจาง จางฉีซานหันหน้าไปสั่งให้ลูกน้อง เตรียมการเปิดฝาโลง โดยที่พวกเขาจะใช้เชือกผูกกับมีดแล้วก็มัดไว้ กับม้าที่วิ่งเร็ว ถ้ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นจากโลงศพ แค่ค้องดังขึ้นหนึ่งครั้ง ม้าจะทำให้เชือกดึงขึ้นทันที และใบมีดจะตัดแขนคนของตระกูลโดยทันที เพื่อช่วยชีวิตเขาไว้ เมื่อทุกอย่างเตรียมการพร้อมแล้ว คนของตระกูลจางก็ได้ทำการสอดมือเข้าไปในโรง แต่จู่ๆแล้วก็ร้องโวยวายขึ้นด้วยความกลัว และขอร้องให้คนอื่นๆรีบช่วย จางฉีซานจึงสั่งให้ลูกน้องเคาะค้องทันที ทำให้มีดที่ถูกผูกไว้ตัดแขนของคนในตระกูลขาด เมื่อตัวของเขาหลุดออกมาแล้ว จางฉีซานก็ได้สั่งให้รีบพาเขาไปโรงพยาบาล หลังจากนั้นจางฉีซานก็ถอดถุงมือออก แล้วสอดมือของตัวเองเข้าไปแทน เขาคำหากลไกจนเจอ ทำให้ฝาโลงถูกเปิดออกอย่างง่ายดายเมื่อเปิดฝาโลงออกแล้ว เขาก็หยิบแขนที่ขาดของคนในตระกูลเมื่อกี้ ออกมาแล้วพูดว่าเอานี่กลับไปเชื่อมให้เขาซะ โลงศพนี้ไม่มีกับดักอะไรทั้งนั้น ทหารคนนั้นคงกลัวมากจนเกินไป แขนของเขาคงไปติดกับโลงศพเข้าจนทำให้ต้องเสียแขนไป ท่านแปดเดินเข้ามาดูโลงศพใกล้ๆแล้วพูดว่า โฝเยี่ยศพของคนนี้ก็เหมือนกับศพที่อยู่บนรถไฟเลยนะครับนอนคว่ำเหมือนกันหรือว่านี่เป็นการบรรจุศพตระกูลดังของฉางซาสมัยก่อนแต่จางฉีซานไม่ได้ตอบอะไรเขากลับเอามือล้วงเข้าไปในตัวศพแล้วหยิบแหวนวงหนึ่งออกมาแทน ท่านแปดเห็นดังนั้นก็รีบเดินเข้าไปดูขอดูแหวนทันที เขาพูดขณะดูแหวนว่าทำไมสิ่งนี้มันดูคุ้นๆจังเลยมันน่าจะเป็นสิ่งของที่มาจากราชวงศ์หนานเป่ยราชวงศ์เหนือใต้หรือเปล่า เก้าสกุลที่อยู่ในฉางซาคนที่เข้าใจเกี่ยวกับหลุมศพของราชวงศ์หนานเป่ยดีนั้นก็น่าจะเป็นตระกูลเอ้อเย่นั่นแหละครับ ลูกน้องของจางฉีซานจึงถามว่าเอ้อเย่หงเหรอ ท่านแปดตอบว่าใช่แล้วจางฉีซานจึงบอกว่าดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องไปหาเอ๋อเย่เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ซะแล้ว จากนั้นนะคะภาพก็ตัดไปที่โรงงิ้วค่ะโรงงิ้วใหญ่แห่งหนึ่งของฉางซาเลยนะคะขณะที่เอ้อเย่หงกำลังทำการแสดงงิ้วอยู่นั้นจู่ๆก็มีผู้ชมคนหนึ่งลุกขึ้นมาโวยวายและสั่งให้เอ้อเย่หงเปลี่ยนเพลงงิ้วค่ะเขาไม่ชอบเพลงนี้แต่เอ้อเย่หงก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรและทำเพียงแค่ยืนนิ่งๆเพื่อรอดูสถานการณ์ผู้ชมคนนั้นจึงเริ่มโวยวายหนักขึ้นเมื่อเห็นเอ้อเย่หงไม่ทำตามที่เขาสั่ง ทันใดนั้นจางฉีซานก็ได้เข้ามาในโรงงิ้วพอดีจางฉีซานและเอ้อเย่หงเป็นเพื่อนรักกันเมื่อเขาเห็นสถานการณ์ของเพื่อนกำลังแย่เขาจึงเข้าไปจัดการผู้ชมคนนั้นและไล่ให้ออกไปจากโรงงิ้วทันที คนคนนั้นลอบทำร้ายโฟเย่ด้วยการ พ่นนะคะพ่นเข็มพิษออกมาแต่ว่าโฟเย่รู้ตัวก่อนค่ะก็จึงรอดพ้นไปได้จากนั้นโฟเย่ก็สั่งให้ทหารคนสนิทไปจัดการคนคนนี้อย่าให้มีตัวตนในฉางซาอีก เมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้วเอเย่หงก็ทำการแสดงงิ้วต่อไปจนจบ หลังจากที่ผู้ชมคนอื่นๆออกจากโรงงิ้วไปหมดแล้วเอเย่หงก็เดินเข้ามาหาจางฉีซานและถามว่าช่างเป็นคนดีที่คาดไม่ถึงเลยนะโฟเย่คุณไม่ชอบดูการแสดงไม่ใช่หรือคิดยังไงถึงมาที่โรงงิ้วของผมกันล่ะ จางฉีซานตอบว่าที่ผมมาที่นี่ตอนนี้ก็เพราะมีบางสิ่งบางอย่างจะถามคุณ เมื่อคืนก่อนมีรถไฟทหารเข้ามาจอดในเมืองฉางซา number หมายเลข076ไม่มีรหัสไม่มีเครื่องหมายทุกๆตู้ในรถไฟถูกปิดผนึกผมเปิดรถตู้ ผมเปิดตู้รถไฟออกและค้นพบโลงศพอยู่ด้านใน คนที่ตายล้วนแต่เป็นชาวญี่ปุ่นทั้งหมด เออเย่หงตอบกลับว่า คุณทั้งคู่ช่างร้องเพลงเข้าขากันดีเสียเหลือเกิน จะไปแสดงโชว์อะไรล่ะ จางฉีซานตอบว่านี่มันเกี่ยวข้องกับหลุมศพสมัยราชวงศ์หนานเป่ยนะ ซึ่งคุณและตระกูลของคุณต่างก็รู้จักมันเป็นอย่างดี เมื่อพูดจบ จางฉีซานก็นำเอาแหวนที่เก็บมาจากศพ ในรถไฟออกมาให้เอ้อเย่หงดู ขณะที่จางฉีซานกำลังยื่นแหวนไปข้างหน้าเอ้อเย่หงนั้น เอ้อเย่หงก็ได้ใช้วิทยายุทธในการปัดป้องมือของจางฉีซาน ทั้งสองคนใช้ยุทธตอบโต้กันไปมาอยู่สักพัก จนสุดท้ายแหวนก็หลุดออกจากมือของจางฉีซาน และกระเด็นไปตกอยู่บนโต๊ะ เอ้อเย่หงเดินมาหยุดที่หน้าโต๊ะตัวนั้น แล้วพูดว่า โฟเยี่ย ผมว่าคุณน่าจะรู้ ผมน่ะไม่ได้แตะต้องสิ่งที่อยู่ใต้ดินมานานมากแล้ว จางฉีซานตอบว่า คุณและผมต่างก็เป็นคนในเก้าสกุล และพวกเราก็เป็นสามสกุลบน คุณคิดว่าคุณจะตัดขาดกับมันได้อย่างนั้นหรือ เว้นแต่ผมจะบังคับคุณ ผมจะไม่สร้างปัญหาให้คุณ สิ่งนี้อยู่บนรถไฟ พวกเราพบโครงการจำนวนมากที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการทดลองลับๆ ผมเกรงว่านี่จะเป็นการก่อกบฏโดยชาวญี่ปุ่น โอเย่หงจึงหันมาตอบว่า โฟเยี่ย คุณคิดมากเกินไปแล้ว กองกำลังทหารที่นี่ถูกปกครองโดยคุณ ใครเล่าจะกล้าเสี่ยง ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดเรื่องผิดปกติขึ้นมาในฉางซา ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของเก้าสกุลไปได้ จางฉีซานพยายามบอกเอ้อเย่หงว่าเขาต้องการจะรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องรถไฟ แต่เอ้อเย่หงก็ได้เตือนเขาว่านี่มันอันตรายมาก อย่าได้ใจร้อน จางฉีซานจึงถามว่าคุณรู้อะไรบางอย่างใช่ไหม ถึงได้ห้ามและไม่อยากให้ผมรู้ แต่เอ้อเย่หงไม่ตอบแล้ว บอกจางฉีซานว่าการแสดงจบแล้ว ได้เวลากลับแล้วล่ะโฟเย่ แต่ก่อนเขาจะไป จางฉีซานก็ได้บอกเขาว่า เอ้อเย่หง ผมจะทิ้งแหวนไว้ให้นะ คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อด้วยล่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน เดินออกไปจากโถงโรงงิ้ว จบตอนที่1นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ